สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ด ในหัวข้อที่ว่า ใครที่แอบใจลอยเพราะคิดถึงคุณ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะค่ะมาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ สลับพลังงานได้ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวม ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะคะ 9 ดาบ 8 ไม้ The Magician The High Priestess 7 ไม้ ใจคุณในตอนนี้นะคะ คุณคิดมากคิดเยอะมีเรื่องให้กังวลใจนอนไม่หลับนะคะ เครียด แล้วก็ คุณอาจจะมีการบล็อกความรู้สึกของคุณเอาไว้ หรือว่าปิดกั้นความรู้สึกของคุณเอาไว้นะคะ คุณมีการปิดกั้นความรู้สึกของคุณเอาไว้ คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คุณมีความลับอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะต้องปิดกั้นเอาไว้ในความรู้สึกของคุณ แต่ในใจลึกๆของคุณแล้ว คุณอยากจะพุ่งหลามเลยนะคะ คุณอยากจะทำอะไรบางอย่างหรือติดต่อพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณอยากจะคิดหาวิธีการหรือแผนการในการติดต่อหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้มีการคืบหน้าได้ แต่ว่าคุณบล็อกตัวเองเอาไว้นะคะ มันมีการฝืนกันนะคะ ฝืนความรู้สึกของตัวเองนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะว่าใครที่แอบใจลอยเพราะคิดถึงคุณ อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะเด็กเหรียญ มหาจักรพรรดิ มหาจักรพรรดิ ชาริออตนะคะ 8 ดาบ สเต็ง คนที่แอบใจลอยเพราะคิดถึงคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆใส่คุณนะคะ นิ่งเฉยใส่คุณ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ เป็นหัวหน้างานได้ มีความเป็นผู้นำ ในขณะเดียวกันเขาก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว เดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำงานอยู่ตลอดเวลา เขาคิดมากเรื่องของคุณนะคะ หาทางออกไม่ได้ เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ คุณดูอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็เข้มแข็งในขณะเดียวกัน ค่ะมาดูไพ่ Oracle รักนะคะ อยากบอกอะไรคุณนะคะ ขอขยับอีกนิดนึงนะคะ เป็น10 ใบ พลังงานนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีความผูกพันกันนะคะ รู้สึกถึงความผูกพันของกันและกัน มองตาและรู้สึกถึงความรู้สึกของกันและกันนะคะ อาจจะเป็นสัญญาในอดีตชาตินะคะ สัญญาเก่า ความผูกพันกันในอดีตชาติที่เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกถึงกันเลยนะคะ แต่ว่าคนเรามีหลายภพหลายชาตินะคะที่เกิดมาร่วมกัน คุณอาจจะมีความกลัวในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือเขาอาจจะมีความกลัวในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะ แสดงสิ่งที่เขาแสดงออกมามันตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ เขาอาจจะชอบแกล้งคุณก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ว่า จริงๆแล้วคุณมองตาแล้วรู้สึกถึงกันนะคะ มีความรู้สึกที่ตรงกัน ใจตรงกัน คุณมีความผูกพันกันมานานแล้วนะคะ จนเวลาล่วงเลยไป เวลาผ่านไปคุณก็มีความผูกพันกันมากขึ้น บางท่านอาจจะอายุแตกต่างกันได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว บางท่านจะมีความเป็นผู้ใหญ่ บางท่านจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว บางท่านจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็น ความรู้สึกก็ได้นะคะ ที่แตกต่างกัน บางท่านอาจจะรู้จักกันในสมัยเด็กนะคะ ประถมมัธยมได้นะคะ แล้วก็โตขึ้นมาวัยทำงานก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนตอนนี้เขารับกรรมอยู่นะคะ คุณและเขาอาจจะต่างคนต่างอยู่นะคะ แล้วเขาก็เครียดคิดมากเรื่องของคุณ เนี่ยค่ะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ มันเป็นความฝังใจระหว่างเขานะคะ ที่มันอาจจะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ เขาร้องไห้เสียใจนะคะ ในใจเขาเขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขาดาวร่วมเขาดาวปีใหม่กับคุณนะคะ เขาอยากจะให้มีวันนั้น ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ